เครื่อง พี โอ เอส ของเรานะคะ ใช้ซิมของ dtac ค่ะ เน็ตดี เน็ตแรงสัญญาณดีค่ะทำให้การส่งยอดไปสำนักงานใหญ่ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ต้องขอบคุณทาง dtac มาก ๆ เลยนะคะ
สิบกว่าปีที่เราเติบโตและพัฒนาชานมไต้หวัน เราพยายามเข้าถึงคนไทยทุกๆคน ด้วยคุณภาพของวัตถุดิบที่ดี เราคิดเมนูใหม่ๆทุกปี จากร้านเล็กๆ จนกลายเป็นแฟรนไชส์สามร้อย สาขา รถไฟฟ้า สี่สิบ สาขา การมีตับสื่อสารดีๆ ช่วยให้ผมและพนักงานที่สำนักงานใหญ่ทำงานได้สะดวกง่ายดายขึ้นมากๆ
Ochaya ใช้บริการจาก dtac สองแบบนะคะ ก็คือ Data SIM Data SIM เนี่ยเป็นซิมอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อกับระบบเครื่อง พี โอ เอส ของสาขา Ochaya ทั้งหมดที่อยู่บน บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที กว่า สี่สิบ สาขา เพื่อใช้ดูข้อมูลเกี่ยวกับสต็อก แล้วก็การดูยอดขายแบบเรียลไทม์สัญญาณเขาลื่นไหลไม่มีติดขัดครอบคลุม อีกส่วนหนึ่งที่ Ochaya ใช้คือซิม Worry Free สำหรับพนักงาน ช่วยให้ฝ่ายบัญชีไม่ต้องปวดหัวเรื่องค่าใช้จ่าย ก็คือโทรฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีค่าใช้จ่ายแฝง เราดูแลส่วนนี้ด้วยในเรื่องค่าใช้จ่าย เลยเห็นว่าเป็นแพ็กเกจที่ควบคุมต้นทุนได้ดีมากๆ
การใช้ซิม Worry Free อะค่ะ คือเราสามารถจบเคสได้ เพราะว่าการคุยกับลูกค้าแฟรนไชส์ด้วย แล้วก็พนักงานหน้าร้านด้วย เป็นอะไรที่แบบใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควร เราไม่ต้องกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่าย ระยะเวลาที่เราคุย
ซิม Worry Free ทำให้ผมรู้สึกได้ว่า dtac Business เข้าใจคนทำงานจริงๆครับ การขายอะครับมันต้องสื่อสารตลอดอยู่แล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอเราสบายใจกับค่าโทร เราก็กล้าที่จะติดต่อสื่อสารบ่อยๆ มันก็ส่งเสริมการขายไปโดยอัตโนมัติ
Ochaya ของเราเนี่ยจุดเด่นของเราคือ Fresh Tea Fresh Fun หมายความว่าดื่มแล้วมีความสุข ราคาจับต้องได้ คล้ายกับ dtac dtac เขาก็ให้โปรมาแบบโทรได้ไม่จำกัดใช้งานได้ในราคาที่แตะต้องได้ไม่ได้แพงเกินไป
Ochaya เป็นชานมที่กล้าสร้างความแตกต่าง เราทำตลาดแฟรนไชส์ที่เข้าถึงคนไทย ซึ่งคล้ายกับ dtac ด้วยแพ็กเกจและโซลูชันที่เข้าถึงเข้าใจความต้องการของลูกค้า ช่วยให้ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่ทำธุรกิจที่มีประสิทธิภาพ สบายใจไร้กังวล สำหรับผม dtac ถึงเป็นทั้งพันธมิตรที่ปรึกษาและเพื่อนร่วมทางที่ทำให้เรามั่นใจเสมอมา เพราะไม่ใช่แค่เรื่องซิม โปรโมชั่นแพ็กเกจ หรือ Data ที่ตอบโจทย์ทุนทำธุรกิจ แต่ dtac ยังไม่เคยหยุดพัฒนา เพราะว่าการเติบโตธุรกิจของทุกคนหยุดไม่ได้